วิวัฒนาการของเทคโนโลยี การพัฒนาวิธีการสิ่งของเครื่องใช้ หรือผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ เพื่อแก้ปัญหา สนองความต้องการ หรือเพิ่มความสามารถในการทำงานของมนุษย์ โดยมีการปรับปรุงกระบวนการผลิต ลักษณะทางกายภาพ วัสดุ หน้าที่ใช้สอย การใช้งาน รวมถึงประสิทธิภาพของวิธีการ สิ่งของเครื่องใช้ หรือผลิตภัณฑ์นั้นอย่างต่อเนื่อง วันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับวิวัฒนาการกันว่าเทคโนโลยีของเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มีการเปลี่ยนแปลงไปในรูปแบบใดบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ยุคที่หนึ่ง ยุคพาลิโอลิธิก เป็นยุคหินเก่า มีการปรับปรุงเรื่องอาหาร เพิ่มความปลอดภัย ทำให้มีการเพิ่มจำนวนประชากรมากยิ่งขึ้น วัตถุที่สร้างขึ้นในยุคนี้ เช่น ควานหิน เข็มที่ทำจากกระดูก เตาไฟ มนุษย์ยุคนี้จะเร่ร่อนเคลื่อนย้ายตามแหล่งอาหาร มีที่อยู่อาศัยชั่วคราว ยุคที่สอง ยุคเมโซโลทิส เป็นยุคหินกลาง เริ่มมีการเลี้ยงสัตว์ และเกษตรกรรมนำไปสู่การตั้งรกรากหรือชุมชน โดยวัตถุที่สร้างขึ้นในยุคนี้จะเป็นงานเครื่องหนัง อุปกรณ์ตกปลา แวดวงหิน มนุษย์ยุคนี้เริ่มรู้จักการล่าสัตว์และมีการสร้างที่อยู่อาศัยเป็นหลักแหล่ง ยุคที่สาม ยุคนีโอลิธิก เป็นยุคหินใหม่ มีการจัดหาอาหารตลอดทั้งปี มีการแบ่งแรงงานและความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไปกระตุ้นทำให้เกิดการสร้างสิ่งประดิษฐ์ต่างๆขึ้นมา วัตถุที่สร้างขึ้นในยุคนี้ เช่น เครื่องถักทอผ้า เคียว เครื่องปั้นดินเผา โดยมนุษย์ยุคนี้เริ่มมีการตั้งถิ่นฐานแบบถาวร ที่อยู่อาศัยสร้างด้วยหิน ไม้ และมีความคงทนมากยิ่งขึ้น ตัวอย่างสิ่งประดิษฐ์ในยุคนี้ เช่น ชาวเมโสโปเตเมียใช้แผ่นดินเหนียวในการบันทึกเป็นเอกสารเกี่ยวกับระบบชลประทาน หรือชาวอียิปต์มีการสร้างพีระมิดขึ้นมา ยุคที่สี่ ยุคเมโซโลทิส เป็นยุคหินกลาง เริ่มมีการเลี้ยงสัตว์และเกษตรกรรมนำไปสู่การตั้งรกรากหรือชุมชน วัตถุในยุคนี้ ได้แก่ งานเครื่องหนัง อุปกรณ์ตกปลา จำพวกหิน ยุคที่ห้า ยุคเหล็ก สถาปัตยกรรมในยุคนี้ถูกสร้างจากเหล็กหรือเหล็กกล้า เริ่มมีการปกครองทางทหาร มีวัฒนธรรมนำไปสู่การผลิตอาวุธที่ทำจากเหล็ก มีเครื่องไถ ใบมีดเหล็กทำให้มนุษย์สามารถเพิ่มผลผลิตทางอาหารได้ วัตถุที่สร้างขึ้นในยุคนี้อย่างเช่น อาวุธหรือเครื่องมือการเกษตรที่ทำจากเหล็ก แบบร่างหรือแบบต้นฉบับร่างที่เขียนด้วยมือ ยุคที่ หก ยุคกลาง เป็นยุคหลังจากอาณาจักรโรมันล่มสลาย ถูกแบ่งออกเป็นยุคกลาง เริ่มต้น ยุคกลางสูงสุด และยุคกลางตอนปลาย ยุคกลางตอนต้นถูกเพิ่มความกดดันจากการถูกบุกรุก ซึ่งนำไปสู่การลดลงของจำนวนประชากร ยุคกลางสูงสุด มีการเริ่มระบบศักดินา มีประชากรเพิ่มขึ้น และมีนวัตกรรมด้านการเกษตร ยุคกลางตอนปลาย เกิดภัยพิบัติข้าวยากหมากแพง และเกิดสงคราม ประชาชนล้มตาย หนึ่งในสามที่มีอยู่ วัตถุที่สร้างขึ้นในยุคนี้ เช่น เหล็กหล่อ ปืนใหญ่ นาฬิกาเชิงกล หรือเข็มทิศ ตัวอย่างการออกแบบเชิงวิศวกรรมในยุคกลาง เช่น กังหันลมที่ถูกผลิตโดยเครื่องจักรกล แท่นพิมพ์ มีไว้เพื่อส่งข้อมูลข่าวสารและความรู้ ยุคที่ เจ็ด ยุคเรเนซองส์เป็นยุคการฟื้นฟูอิทธิพลของสถาปัตยกรรมคลาสสิก และมีการแบ่งปันทางด้านความคิด การสร้างเครื่องมือและอุปกรณ์ต่างๆ เกิดจากการสังเกตปรากฏการณ์ทางธรรมชาติของนักวิทยาศาสตร์ โดยวัตถุที่สร้างขึ้นในยุคนี้ เช่น กล้องโทรทัศน์ กล้องจุลทรรศน์เทอร์โมมิเตอร์ โดยในยุคนี้ กาลิเลโอ เป็นนักฟิสิกส์ดาราศาสตร์และนักปรัชญามีชื่อเสียงในเรื่องของการปรับปรุงกล้องโทรทัศน์ สังเกตการเคลื่อนที่ของดาว ยุคที่ แปด ยุคอุตสาหกรรม เป็นยุคที่มีการเริ่มใช้เครื่องจักรที่มีความซับซ้อน มีโรงงานเกิดขึ้น และมีความเป็นสังคมเมือง การปฏิวัติอุตสาหกรรม เกิดศูนย์กลางของเมือง เกิดระบบเศรษฐกิจแบบพึ่งพากัน การแผ่ขยายของเศรษฐกิจ ทำให้ประชากรเพิ่มมากขึ้น มีการพัฒนาคุณภาพชีวิตของมนุษย์มากยิ่งขึ้น โดยวัตถุที่สร้างขึ้นในยุคนี้ อย่างเช่น เครื่องใช้ไฟฟ้า รถยนต์ เครื่องบิน วิทยุ โทรทัศน์ โทรศัพท์ และจรวด และยุคที่ เก้า ยุคข้อมูลข่าวสาร เป็นยุคแห่งการรวบรวม จัดการ แก้ไข และแบ่งปันข้อมูลข่าวสาร ข้อมูลข่าวสารมีการแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว และมีการเพิ่มจำนวนของประชากรอย่างรวดเร็ว โดยวัตถุที่สร้างขึ้นในยุคนี้ เช่น วงจรไฟฟ้าที่ซับซ้อน คอมพิวเตอร์ พลังงานนิวเคลียร์ กล้องดิจิทัล มีการพัฒนาเทคโนโลยีที่เป็นกระบวนการที่มีวัฒนาการ วิวัฒนาการของเทคโนโลยีจำเป็นจะต้องใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เป็นพื้นฐานในการสร้างเทคโนโลยีในอนาคตต่อไป จะเห็นได้ว่าเทคโนโลยีได้มีการเปลี่ยนแปลงมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ที่ในอดีตอาจจะเป็นแค่วัตถุเครื่องมือเครื่องใช้ที่ถูกสร้างขึ้นมาจากสิ่งของรอบตัวจากธรรมชาติ จนในปัจจุบันก็ได้มีการพัฒนาขึ้นมาให้มีระบบและมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น แต่จุดมุ่งหมายเดียวกันก็คือเพื่อแก้ปัญหาตอบสนองความต้องการ และเพิ่มความสามารถในการทำงานของมนุษย์นั่นเองค่ะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนและไปทำกิจกรรมร่วมกันในชั้นเรียนนะคะ
Created using Powtoon.